นี่แก ทำอะไรกับซึบาสะกันฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็แค่ตกหลุมรักแรกพบ และสารภาพรักไปก็เท่านั้นเองอะ
หา นี่แกเป็นผู้ชายกันล่อนเหรอ นี่แก เล็งร่างกายฉันใช่ไหม
อ้าวเข้าใจผิดแล้วอะประสบการณ์แบบนั้นอะยังไม่เคยมีเลยนะ มันเป็นตกหลุมรักแรกพบก็เท่านั้นเองอะที่สารภาพไปก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ
เอ๋ เป็นงั้นเหรอ ไม่ใช่แค่ใช้ปากพูดหรอกนะ ไม่สิ แต่ว่า นั่นเป็นสิ่งที่ซึบาสะเชื่อละสิ
ใช่ใช่แล้วล่ะ
เข้าใจล่ะ ตอนนี้น่ะฉันจะเชื่อนาย โทษทีแล้วกันที่ตอนแรกฉันอัดนายน่ะ
<laughs> ทางนี้เองก็ต้องขอโทษเหมือนกันน่ะ
จะว่าไปแล้วดูท่าทางใช้ได้เลยนะ
เอ๋อะไรเหรอ
บางทีแล้วก็ไม่แน่ นายน่ะ ฉันชอบผู้ชายแข็งแกร่งยังไงล่ะ
ชอบผู้ชายที่แข็งแกร่งนี่ จะว่าไปแล้ว
ถ้าไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องฉันได้แล้วก็ ในฐานะผู้ชาย ฉันไม่ยอมรับหรอกนะ
เข้าใจแล้วล่ะ ผมจะแข็งแกร่งขึ้น ถึงจะไม่เคยต่อสู้หรือศิลปะการต่อสู้มาก่อน แต่ผมจะขึ้นไปฝึกบนภูเขา ทั้งที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยแท้ๆ แต่คำพูดออกจากปากมาได้อย่างไหลลื่น เออ เหมือนกับซึบาสะ เราก็ตกหลุมรักฮิบิกิตั้งแต่แรกเห็น ตั้งแต่เด็กเราไม่เคยจริงจังกับอะไรมาก่อนเลย คุณครูประถมบอกเราว่าเราทำได้ ถ้าเราพยายาม แต่เราไม่เคยลองเลย เราที่เป็นแบบนั้น ไม่รู้ว่าทำได้ยังไง รักแรกพบช่างสุดยอดจริงๆ เพราะงั้นจะขึ้นไปฝึกบนภูเขา ให้อย่างน้อยชนะหมีได้นะ
นี่แกจริงจังจริงดิ